เนี่ยโอ้โหจังหวะอย่างเงี้ยเนี่ย เหยื่อนี่ก็โอ้ ไม่ค่อยดำน้ำเลยมึงเนี่ยเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ยนะ เวลานั่นนั่นแหละแหมดีจัง
พุดเนาพุดเนา
น้ำโล่งๆนี่ไม่ค่อยนั่นนะ งอแง กูว่าคันหักอีกสักคันนะมั้งเนี่ยดูตัวมันแล้วนะ ตีไปลากมาแล้ว นั่นแหละป่วนๆไว้ มันใหญ่ มันไม่ได้วู่วาม ต้องบีบี เข้าไปใกล้มากก็ไม่รู้ไปไง ไม่มีอะไรจับจุดแล้วด้วย
นี่ขึ้น
โอ้ย
เป็นอย่างนี้นะ
ดูเม็ด
จะโดนยังไงนะ จะให้ช่วยอีกเหรอ
แฟง ทำไมทำงั้นล่ะลูก
มันเป็นอย่างนี้แหละ
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่ช่วยเอาปลาเนี่ย
บอกแล้วมันเริ่มเดือดแล้วมันตบมาสองทีแล้ว เนี่ย มันตบมาสองทีแล้ว
เอา
ขึ้นกับลูก
ก็เรือ
กูว่ามีแวว
มาเอาแป้งสีเขียวมา
เออช่วยกันแฟง
จะแป้ง ย้อน แป้งตกมาแป้ง
กระตุกกระตักกระตุกกระตัก
แรงด้วยก็ไปเรือ
เฮ้ย เอามันมาสิลูก
มันจะนะ
โอ้โห
จะแย่ง
ต้องผ่าลูกเลยอะ เออ คันเบ็ดลงไป ฆ่ามัน แม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอ้าลูกนี่ทำไมไปขึ้นนู่นวะ ขึ้นห่างลูกแล้ว
มันจะรู้
โอ้ยแฝงตัวนี้หมานด้วยเนี่ย รับจากมือโปรอบตเลยเนี่ยคมกิ๊บเลยนะเบ็ดอะ ฮะ โปรพีทเนี่ย
โอ้ย
โอ้ รับมาจากมือโปรอบตเลยนะ โปรพีทไงจะใครล่ะ ตบไป3 ทีแล้วตัวเนี้ยไม่ต่ำ8 โลตัวเนี้ย
เดี๋ยวเอาลูกขึ้นกันเนี่ย นอกแล้ว ห่างเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า8 โลแน่ปลาตัวเนี้ย 7-8 โลต้องมี โดนว่ะ จ่าตีใกล้ไปนิดนึง โดน ขอเหอะตัวเนี้ย เป็นชั่วโมง Fangbait Fangbait ลูก Fangbait ลูก ตามกันเป็นชั่วโมงไม่ใหญ่นี่หว่า ไม่แน่ใจ
ค่อยๆ
ใหญ่อยู่แต่ไม่ยาว
โอ้ยปลาบ้านนี้มียาว หัวร้อย
อ้าว
หลุดแล้วมั้ง
ติดอะไรอ่ะ
ด้วย
มาแล้ว
มาไหม
มาแล้ว
ติดเนี่ย เฮ้ยน้ำเข้าเรือแล้ว
เร็วเร็วเร็ว ตักปลาก่อน
เอาเดินหน้าไป
เอายก ขึ้น นี่ได้วัด Fangbait Fangbait ครับ
ก็ไม่เท่าไหร่
เหรอ
แต่คือมันหนักหัวมั้ง
เออไม่เท่าไหร่ก็ปิดระวังคันระวังของ เย้ได้วัด Fangbait ได้วัด Fangbait นี่ครับ ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณ1 ชั่วโมงครับ อาจารย์ถือปลา ถือกล้องเดี๋ยวพี่ทำสาย พี่ทำสาย ตัวนี้ของวัดนะครับ ตัวนี้ต้องวัดครับ กล้องอยู่ตรงนู้นใช่ไหม วัดก็อะไรได้
วางไปเถอะนั่นแหละทับไว้เออ
เดี๋ยวปลดเบ็ด นี่ครับถ่ายไว้นะครับกิน Fangbait นะ ของแท้ กว่าจะได้80มั้งโอ้โหปลามันอ้วนเนาะ
อืม
แต่ว่าส่งงาน <laughs> Fangbait ยก นี่นะครับ
เอาเหอะยังไงก็ได้
ต้อง โอ้วันก่อนได้ไซส์10แต่ไม่ใช่ Fangbait ยาวกว่านี้เยอะเลย นี่ประมาณ 82 นะ
อันนี้เรียก
ไปพี่ไปหาลูก แข็งแรงอยู่ตัวนี้เหม็นเหมือนตัวอื่นเลยนะ
อืม
โอ้โห พี่ยักษ์